ครับ อันดับแรกนะครับผมเราเปิดโปรแกรมนะครับ เอ็ม เอ ขึ้นมานะครับ อ่านะครับ แล้วก็นะครับ เปิดโปรแกรมตัว เอ็ม เอ สาม ดี ขึ้นมานะครับ โอเคนะครับ อันดับแรกนะครับผมนะครับ เราเข้าไปที่หน้านะครับ Setup นะครับ แล้วก็มาที่นะครับหน้า เอ็ม เอ Network Control นะครับผม โอเคนะครับ ตัวนี้นะครับเรามาหานะครับ ตัว หนึ่งสองเจ็ด นะครับ แล้วกด Create Select นะครับผม โอเค อ่า พอเรากดนะครับ ตัวนี้นะครับ ขึ้น หนึ่งสองเจ็ดศูนย์ศูนย์หนึ่ง แล้วนะครับ เราก็มาหน้าตัวของ เอ็ม เอ สาม ดี นะครับ มาที่ Setting นะครับ Network นะครับ เราก็มาเลือกตรงนี้นะครับ เป็น หนึ่งสองเจ็ดจุดศูนย์ศูนย์หนึ่ง เหมือนกันนะครับ โอเคนะครับ แล้วเราก็ออกนะครับ แล้วก็กด yes นะครับ ออกหน้าของตัว ตัวของหน้าหลักด้วยนะครับ เอ็ม เอ สอง ด้วยกดออกนะครับ แล้วก็ Save Profile นะครับปึ๊บนะครับ โอเคนะครับ แล้วก็ก็เปิดโปรแกรมใหม่นะครับ อีกรอบหนึ่งนะครับ เปิดตัวแกน เอ็ม เอ onPC มานะครับ เอ็ม เอ Network Control นะครับ เห็นไหมครับ พอเราปิดโปรแกรมเราเลือก หนึ่งสองเจ็ดศูนย์ศูนย์จุดหนึ่ง แล้วนะครับ มันก็จะขึ้นมาตรงนี้เราปิดโปรแกรมนะครับ มาแล้วโอเคนะครับ ดับเบิลคลิกนะครับ ให้มันให้ให้เด้งตรงนี้นะครับ โอเคนะครับ จากนั้นนะครับ เรามาดู จากนั้นนะครับ เรามาดูหน้าตัว สาม ดี ของเรานะครับ เราก็คลิกขึ้นมานะครับ โอเค ตัวนี้ยังแดงอยู่นะครับ เราเข้าไปดูที่ตัวนะครับ setting นะครับ แล้วก็มาที่ network นะครับ ตัวนี้เป็นตัว หนึ่งสองศูนย์ศูนย์หนึ่ง ปกตินะครับ ที่เราต้องการนะครับ โอเค ดับเบิลคลิกมาดูอีกทีหนึ่งนะครับ โอเคนะครับ แล้วก็มาที่ เอ็ม เอ นะครับ เรา delete ไปก่อนนะครับ แล้วก็กด add ใหม่นะครับ โอเค เห็นไหมครับ พอเรากด add ใหม่แล้วนะครับ ตัว หนึ่งสองเจ็ดศูนย์ศูนย์หนึ่ง นะครับ จะขึ้นมาแล้วนะครับ โอเค นั้นเลือกนะครับ แล้วเปิดตรงนี้นะครับ เป็น yes นะครับผม แล้วก็ตรงนี้เป็น name นะครับ admin อ่า โอเค ตอนนี้นะครับ ระบบนะครับ ของตัว เอ็ม เอ นะครับ กับตัว สาม ดี นะครับ ได้ connect กันแล้วนะครับผม โอเค เห็นไหมครับ จะขึ้นสีเขียวนี้เลยนะครับ หน้านี้ อ่า ขึ้นสีเขียวนะครับ เดี๋ยวเรามาดูตัวหน้า สาม ดี เห็นไหมครับ ขึ้นสีเขียวแล้วรูปหัวใจ อ่า อันนี้นะครับ คือเสร็จเรียบร้อยแล้ว โอเคนะครับ เดี๋ยวพอเราต่อ Connect เรียบร้อยแล้วเนี่ยนะครับ เรามาดูการจัดวางอุปกรณ์เบื้องต้นนะครับ ของตัว Beam นะครับ ผมใส่ตัว Beam นะครับ โอเค เรามาดูกันเลยนะครับครับ อันดับที่หนึ่งนะครับ การจัดวางอุปกรณ์ หรือเรียกว่า fixture นะครับ อุปกรณ์นะครับโอเค พอเราเชื่อมต่อเรียบร้อยแล้วนะครับ เราก็มาเชื่อมต่อตัวโปรแกรม เอ็ม เอ กับตัวโปรแกรม สาม ดี นะครับ อ่า จากนั้นเรามา patch อุปกรณ์กันนะครับ อันดับที่หนึ่งครับ Setup ครับ อันดับที่สองนะครับ เลือก Patch and Fixture นะครับผม อ่า แล้วเราเลือกเลย Beam สามร้อย นะครับ ตัวนี้เป็นตัว เป็นที่ตั้งชื่อนะครับของอุปกรณ์นะครับ เข้า From Library นะครับ แล้วก็เลือกนะครับ ทีนี้ผมเลือกเป็น Beam สามร้อย นะครับ โอเค เราก็มาเลื่อนดูว่าเราจะเอาโรงงานไหนครับ มี Acne นะครับ มี K-Parky นะครับ ผมเลือกเป็นตัว K-Parky นะครับผม สามร้อย นะครับ โอเค ตัวนี้นะครับจะเป็นเลือกอุปกรณ์ที่ใช้นะว่าเราจะใช้กี่ตัวนะครับผม โอเค ผมจะแพทไป แปด ตัวนะครับ โอเค Fixture เริ่มต้นนะครับผม Channel เริ่มต้น โอเค ได้เลยนะครับทีนี้หนึ่งถึงแปดนะครับ มีหนึ่งถึงแปดตัวนะครับผม โอเค เราชี้เช็คละ โอเคนะครับ เราก็กดออกนะครับ กดออกนะกด X ตรงนี้นะครับ แล้วก็กด Yes ได้เลยนะครับ จากนั้นนะครับ เรามาดูนะครับที่หน้า สาม ดี ของเรานะครับ ว่าอุปกรณ์ของเราเนี่ยอยู่ตรงนี้ละ โอเคนะครับ เห็นไหมครับ เป็น beam ขึ้นมาแล้วอ่าเป็น beam ขึ้นมาแล้วนะครับ อันนี้นะครับเราก็มาดูจัดวางให้มันดูโอเคหน่อยนะครับ ก็อาจจะต้องนะครับใส่ทัชเข้าไปหน่อยนะครับ เพื่อความสวยงามนะครับนะครับ ทัชเข้าไปหน่อยนะครับ ส่วนตรงนี้นะครับจะเป็นตัวตัวไซส์ของเขานะครับว่าเราจะไซส์กว้างยาวเท่าไหร่นะครับ สูงเท่าไหร่นะครับ แล้วก็ ปรับทัดขึ้นไปครับ ประมาณนี้ครับ ก็ ครับ ตัวนี้นะครับคลิกขวา คลิกขวาตรงนี้นะครับ ก็คือ sample นะครับ duplicate นี่คือ copy นะครับ แล้วก็เลื่อนออกมา โอเค ประมาณนี้อ่าแล้วก็ ไป นะครับ โอเค พอเราได้ทัดแล้วนะครับ โอเค เราก็มา จัดอุปกรณ์นะครับ เลือก ถ้าการจัดอุปกรณ์นะครับ มันจะมี แบบคลิกคลิก มาแบบนี้เลยกับการจัดอุปกรณ์แบบ ง่ายนะครับ แล้วก็สะดวกสบายแล้วก็จะเป็นการแบบตรงตรงกับตัว การจัดวางนะครับ บางทีเราเลื่อนซ้ายเลื่อนขวาขึ้นลงมาเรามองเป็นภาพ สาม ดี แบบนี้มันเห็นเห็นไม่มาไม่ไม่ชัดนะครับ คือมันจะทำให้เราเบี้ยวแล้วก็ทำงานได้ช้านะครับ เราต้องปรับมากดนะคลิกที่ปุ่มเมาส์นะครับ ตรงกลางนะครับ แล้วก็เลื่อนลงมานะครับ ภาพ ทู ดี นะครับ ทู ดี โอเค อ่าเรามาดู ทู ดี อ่าเห็นไหม ตัวทัชเราเห็นไหมครับ มันมันไม่มันไม่ตรง เพราะว่าเราดูเราเราไปดูตอนภาพ สาม ดี เนี่ย บางทีมันมันเห็นเหมือนเหมือนมันตรงใช่ไหมครับ แต่จริงๆมันไม่ตรงนะครับ เราก็ต้องมานั่ง ที่ ทู ดี นะครับ การทำงานได้ได้ง่ายขึ้นนะครับ โอเค ครับ เรามาเลือกอุปกรณ์นะครับ ปรับตัวนี้นะครับ ก็ดูตรงไหมไม่ตรง แล้วก็ ตัว นี้นะครับ ไม่ตรง แล้วก็ปรับนะครับ เห็นไหมพอไปหน้า ทู ดี มันจะทำงานง่ายนะครับ ดูมันทำให้ตรงกันนะครับ ครับ ตัวอุปกรณ์นะครับ ตัวนี้นะครับ แล้วก็เลื่อนขึ้นมานะครับ แล้วก็ ดูนะครับ คือบางคน เรียงอุปกรณ์บางที ลากมันมาเลย ลากมันมาเลยแต่นี้ลากกันมาเลย มันไม่เรียง มันไม่เรียง address คือเราคลิกตัวนี้บางทีมันไปอยู่ สาม สี่ บ้าง ถูกไหมครับ มันไม่เรียงนะครับ อ่า เราก็ต้องมาดูตรงนี้นะครับ beam อ่า beam ตัวที่หนึ่งนะครับ ตัวที่หนึ่งอยู่ไหน อ่า เราจะเรียงยังไง อย่างนี้ เรานี้ อันนี้บางทีเราทำไปเราลืมดู มัน มันพลาดได้นะครับ แล้วเราก็ต้องมานั่งแก้อย่างเงี้ย เสียเวลานะครับ เวลาเราจะทำ beam ให้มันวิ่งเรียง วิ่งอะไรกันนะครับ แล้วตัว address หรือตัวการแพทอุปกรณ์อ่ะ มัน มันไม่ตรงกัน มันไม่ตรงกัน คือมันไม่ตรงกัน หมายถึงว่ามันข้าม เราเรียงตรงเนี้ย นึก เรานึกว่า อ่า ศูนย์ศูนย์หนึ่ง ศูนย์ศูนย์หนึ่งเจ็ด ศูนย์ศูนย์สาม แต่จริงๆมันไม่ใช่นะ มันไปจับตัวอื่นมา เราต้องมานั่งคลิกตรงนี้ดูนะครับ ให้มันตรง ตัวที่หนึ่งนะครับ ตัวที่หนึ่งก็ต้องอยู่หนึ่งใช่ไหมครับ หนึ่งอ่ะ เรียงไป อ่ะ หนึ่ง ตัวที่สองนะครับ แล้วก็ไล่มาเลย มาคลิกดูตรงนี้ ตัวที่สามนะครับ ตัวที่สี่นะครับ ตัวที่ห้านะครับ ตัวที่หก นะครับ เรา นิดหน่อยนะครับ นะครับ นี้ตัวที่หกอยู่ไหน อ่า ห้า สี่ เช็คก่อนใน สี่ หก เห็นไหมข้ามไปเนี่ยนี่ครับ เราก็ต้องเอานี้ออกมา เพื่อเอาตัว หก ของเรานะครับ เข้าไป อ่า บางทีบางคนเขาลืม ลืม ลืมดูตรงนี้ เรียง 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 เรียงเลย แล้วลืม บางทีทำเกือบจะ จะเสร็จแล้ว แล้วมีปัญหาต้องมานั่งแก้เงี้ย ก็ลำบากนะครับ อันนี้เป็น เป็นทริคที่จะแจ้ง ให้ทราบนะครับ ก็มา พอเราเรียงมาแล้ว เจ็ด นะครับ อ่า แปด โอเค ครบ เห็นไหมครับ ตัวนี้ โอเค ก็กลับไปหน้าเดิมนะครับ โอเค เห็นไหมครับ การเรียงของตัวการจัดวางนะครับ ให้ทำให้ให้เร็วขึ้นก็คือต้องไปหน้า ทู ดี นะครับ หน้า ทู ดี จัดวางนะครับ แล้วก็ เรียงนะครับ ถ้าหน้า สาม ดี จะใช้เวลาได้ ได้นานนะครับ แล้วก็ไม่ตรงด้วยนะครับ เสียเวลามาก โอเค อ่า ต่อไปนะครับ พอเราได้เรียงอุปกรณ์เรียบร้อยแล้วนะครับ อ่า เรียงอุปกรณ์เรียบร้อยแล้วนะครับ โอเค อ่าเพื่อความสวยงามนะครับ จากนั้นนะครับ จากนั้นนะครับ เรามาทำการเปิดหลอดนะครับ เปิดหลอด เปิดหลอด test นะครับ เปิดหลอด อันดับแรกทำอย่างไรครับ อันดับแรกนะครับทำกรุ๊ปก่อนอ่าเราต้องทำกรุ๊ปก่อนนะครับทำกรุ๊ปเพื่อให้เราเนี่ย ทำงานได้สะดวกได้ง่ายนะครับ การเลือกใช้งานอุปกรณ์นะครับผม โอเคนะครับ ได้ โอเค แล้วก็ตัวนี้เรามาดูกันนะครับ คลิกขวา นะครับ คลิกขวาที่ช่องนี้นะครับ มาเลือกนะครับกรุ๊ป อ่ากรุ๊ปที่หนึ่งโอเค เราทำมาแล้วครับย่อหน้ากรุ๊ปที่หนึ่งนะครับ Picture นะครับ Picture นะครับ ของเรานะครับ หนึ่งถึงแปดเห็นไหมครับหนึ่งถึงแปดโอเคหนึ่งถึงแปดอ่าเราจะเลือกยังไงให้มันเป็นอ่าการเลือกอุปกรณ์แบบลัดคีย์ลัดเร็วนะครับ คีย์ลัดเร็วทำยังไงนะครับอ่าคีย์ลัดเร็วเรามาดูกันนะครับ คีย์ลัดเร็วก็คืออันดับแรกนะครับอ่าเรามากดที่ Fixture นะครับเดี๋ยวเราดูจอใหญ่กดที่ Fixture นะครับอ่า Fixture นะครับเรามาคลิกหนึ่งนะครับ ถึงเห็นดูตรงนี้นะครับหนึ่งถึงแปดอ่าหนึ่งถึงแปดนะครับ เราก็เซฟเป็นกรุ๊ปนะครับ ก็คือมาที่ Store แล้วก็ลงกรุ๊ป เห็นไหมครับพอ Store ลงกรุ๊ปแล้ว ก็จะขึ้นแล้วตรงนี้นะครับ โอเค จากนั้นนะครับมาเรามาดูกันนะครับ เราเลือกกรุ๊ปแล้วนะครับ มากด full นะครับ กด full full อยู่ตรงไหนนะครับ full ตรงนี้นะครับ กด full นะครับ เพื่อเปิดหลอดนะครับ มาดู full แล้วโอเค แล้วก็ มาปรับ นะครับ ตรงนี้ ครับ มาปรับตรงนี้นะครับ full แล้วครับ มาปรับตรงนี้เป็น position dimmer position global color beam control นะครับ ตรงนี้ ตรงนี้จะเป็นอ่า pan นะครับ pan แล้วก็มาดูตัวนี้จะเป็นใส่ ตัวเลขได้นะครับ ตัวเลขได้ว่าจะใส่เท่าไหร่ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ อันนี้แล้วแต่เรานะครับ อันนี้อ่า แล้วก็มาหมุน ตรงนี้ก็ได้ครับ หมุนตัว pan นะครับ หมุนทิ้ว มาดู ทิ้วนะครับ เรามาดู global เราอยากเปลี่ยน global อยากเปลี่ยนลายนะครับ เราก็มาดู จะเพิ่มเพิ่มปรับแต่งตรงนี้ครับ เป็นปรับแต่งได้นะครับ ปรับแต่ง ความสว่างความเข้มของตัวอ่าผมปรับให้มันเข้มๆหน่อยนะครับ แต่เดี๋ยวดูแบบชัดขึ้นนะครับ โอเค ครับ โอเค จากนั้นนะครับเราก็มาลองทำ ผมจะทำตัว scene scene เพิ่มเติมให้ดูนะครับ scene เพิ่มเติมนะครับ ก็คือ scene ที่นิยมกันก็จะเป็นทีมทำ dimmer นะครับ ทำตัว curve นะครับ curve อ่า curve อ่าจะมาทำให้ดูนะครับ ก็อันดับแรกนะครับ เรามาเลือกอุปกรณ์ก่อนนะครับ pan นะครับ โอเค pan pan นะครับ อันดับแรกนะครับทำเอฟเฟกนะครับทำเอฟเฟกพอเราอุปกรณ์เรียบร้อยแล้วนะครับ ก็ เหมือนเดิมนะครับ เอาย่อตรงนี้ลงนะครับ แล้วก็ เราเลือกเอฟเฟกนะครับ แล้วก็ โอเคนะครับ แล้วก็เรามาดูกันนะครับ เราเคลียร์ก่อนครับ เคลียร์ นะครับ เอฟเฟกนะครับ อันดับแรกนะครับ เอามาเริ่มทำตัว dimmer นะครับ ตัว dimmer ก่อนนะครับผม กด full นะครับ กด full เลือกนะครับ นะครับ ตรงนี้นะครับจะเป็นปรับ ขอปรับอีกรอบนะครับ โอเค ครับ นั้นนะครับ เราจะมาเลือกเอฟเฟกนะครับ เราก็คลิกขวานะครับ แล้วก็มา add นะครับ เรามาที่ dimmer นะครับ นี่ผมทำเอฟเฟก dimmer ก่อนนะครับ โอเค เรามาดูนะครับ dimmer ของเขานะครับ คืออะไร นะครับ เป็นการปรับ วิ่งไล่ หนึ่งสองสามสี่ห้าหกหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบนี่ครับเห็นไหมครับ อ่ะ เราจะแก้ไข dimmer ยังไงนะครับ ให้มันที่อาจจะวิ่งสองวิ่งสี่ก็ได้นะครับ อ่า โอเค อ่า เรามาดูกันนะครับ ตรงนี้นะครับ สมมุติเราใส่ ผมใส่หนึ่งนะครับ นะครับ ใส่สอง เห็นไหมครับ พอผมใส่สองปุ๊บ วิ่งเข้า วิ่งเข้า วิ่ง วิ่งเข้าเลย เห็นไหมครับ ผมใส่ อ่า สี่ นะครับ วิ่งสลับ ปั๊บ ปุ๊บ ปั๊บ เห็นไหมครับ เวลาเราทำ ซีนะครับ ก็ ทำ จากตัววิ่งตรงนี้ได้เลยนะครับ เป็นไงครับ มัน smooth มากนะครับ ตรงนี้ อ่า อันนี้นะครับ ตัวนี้นะครับ ตอนเราต้องการ ความช้าความเร็วนะครับ เราก็มาปรับตรง speed ได้นะครับ ตรง speed อย่างเงี้ย อันนี้มัน หกสิบ นะครับ ยาวเราช้ากว่านี้ หรืองานที่มัน ต้องการ งานดนตรีเพลงช้าอย่างเงี้ยครับก็สามารถทำช้าได้ก็ใส่เป็นสัก สามสิบก็ได้ครับ สิบก็จะช้าลงนะครับ แต่ตรงนี้นะครับเราต้องการให้มันวิ่งเอฟเฟกต์วนแบบไหน นะครับเราก็เลือกได้ นะครับ เลือกแบบ สลับไปมานะครับ random นะครับหรือเลือกเป็น pulse ตัวนี้ก็ได้นะครับอยู่ที่เราต้องการนะครับ ตัวนี้นะครับเราจะทำเป็น เป็นกรุ๊ปเป็นกรุ๊ปเป็นแยกได้หมดนะครับผม เป็นบล็อกนะครับ แล้วก็ใส่ได้นะครับ โอเค อ่า โอเคเป็นวิ่งเข้าทีสองนี้ได้เลยนะครับ โอเคอันนี้เป็นตัว DIMMER นะครับ โอเค พอเราโอเคครับเกี่ยวกับ scene แล้วนะครับเราก็ไป save ลงได้เลยนะครับอ่าเราโอเคแบบ scene นี้นะครับเราไปที่ save ลงได้เลยนะครับ อ่า โอเค ครับ ตรงนี้นะครับเราก็มาโอ้เราโอเคกับ scene นี้แล้วนะครับก็กดอ่า command ตรงนี้นะครับแล้วก็มาเลือกนะครับ store นะครับ เลือก store นะครับแล้วก็ลง ตรง scene ที่เราต้องการได้เลยนะครับตรงนี้นะครับ โอเค นะครับเดี๋ยว อี พี หน้านะครับผมมาสอนการทำ curve นะครับทำ curve ทำ curve นะครับทำ color นะครับผมต่อไปนะครับโอเคขอบคุณครับ